สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็แวบมาโกหน่อไม้สะก่อนเนาะหลังจากขึ้นแต่ดำนาพี่น้อง หน่อไม้ อันขาวๆมัน เอาตูเข้าไปซับเอาคนพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยมีเวลาหา นี่ขึ้นจากดำนาพี่น้องก็ เลยมาหา ที่จะกินแกงแบบเคี้ยวๆก็เอาเนาะวันนี้เอาไปแกงแต่ว่าตัวขาวๆนี่ก็สิเอาไปต้มพี่น้องอ๋ออ่อนแล้วลิ อ่อนโพดไปจัก เสียมก็อ่อนงัดบ่ได้อีกเด้ มันคาหักมันหัดเลย หน่อไม้ขาวพี่น้อง คิดแกงหน่อไม้แต่เฮงก็เลยคิดอยากแกงหน่อไม้นี่ก็เลย หาไปแกงพอตัวขาวๆไปนี่กะเอาไปต้ม นี่พี่น้อง อึ๊บ อุ้ยอ่อนเออพอดีเลยบ่อ่อนบ่ได้ดอกเนาะ อันนี้พี่น้องอันนี้บ่ใหญ่ดอก ซับข่างบ่ถนัดด้วยนะ พอดีต้มเนาะ ก็นี่ก็ได้สี่อันพี่น้องอันน้อยอันใหญ่เนาะ มองข้าวหน้าหยอดก็ บนน้ำอันนี้นี่มันบ่ออกเนาะพี่น้อง มันตกมาใส่ ตอนมันกำลังหวานใหม่ค่ะ มีน้ำแล้วนี่ก็บ่ออกได้มาดำแซบใส่เลย น้ำท่วมเบิด ผักขะแยงน้อยคอยบ่ได้เก็บและน้ำท่วมเบิดผู้เนาะ มองที่มันมีน้ำอยู่ กลางป่าเขา น้ำท่วมเบิดแล้วบ่ได้เก็บแล้วบัดนี้ อ่อนพูดไปจักพี่น้องเอ้ย ซับยากเนาะ ไม่ก็บ่ค่อยมีปานใดดอกพี่น้อง น่าจะค้นหาไปเมื่อเช้านี่บ่หรือเมื่อวาน บ่ายเลยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ตัวนี้ซับอ่อนบ่จ้ะ อ๋อตัวนี้คือคือเนี่ยพี่น้อง พูดมัน อยากกินแกงก็เลยมาหาพี่น้อง ตดขาวๆมันก็ต้มมัน นี่พ่ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หน้าตาขึ้นมาแต่ดำนาก็ประมาณนี้พี่น้อง ก็ใส่เห็นอยู่แต่ อันว่าใหญ่พี่น้อง หั่น น้อยพอจ้า โอ้ยนึกว่าอะไรก็ต้นน้อยมัน น้อยแห้งพี่น้องฟ้า อืม อ่อนพอได้ อืมนี่ทำนี่พอดีพี่น้องอันนี้พี่ ต้องใช้แกะๆนี่ มีแต่โตกำลังพอดีต้มพี่น้อง ซับยากซับมาถึงทางมันพี่น้อง โอ้ย ถูกกว่าแนวใดอันกระจิตลิดหนึ่ง คมไว้ก่อน เขี่ยหายก่อน ตัดเอาอันนี้ก่อนพี่น้อง ใบมันลายต้องกวาดหาเนาะ ตัดอันนี้ไปถึงอันนั่นพี่น้อง สองอันเฮียงกันขอเห็นอันเดียวนะ อ่อนโพด หน่อไม้ก็ได้บหลายได้พอแต่สำแกงเนาะพี่น้องก็เลยมาหาหีดเอาใบยานางก่อน วันนี้กินแต่ดนแล้วก็คิดอยากแกงหน่อไม้ ก็บ่ได้แกงมื้อนี้ดอกพี่น้องหาไว้ มื้อนี้มันค่ำมันบ่ายเลย แกงบ่ทันดอกมันหิวข้าวนะ แต่กินเนาะฝนตก ใบเขียวๆไปไปงี้นี่เขียวขักเลยได้พี่น้อง เบิ่งน้ำห้วยพี่น้องเย็นขักเลยนั่น ลงไปอาบแดดก็สิขักเนาะว่างใบยะนางของเราก็ มีขี้ดิน ไอ้เฮ็ด ร่างพอข้าวๆพี่น้องเอ้ย ทำไมก็เขาเจ้าหาก่อนแหละเนาะก็เลยบ่ได้ลาย ได้พอสำแกงแหละพี่น้อง กอมันบ่ค่อยลายแน่กอก็ลอกจอกแก๊กน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้เย็นคักอะลี ลงไปลอยน้ำลิ้นคือสิคัก พี่น้อง งามก็พอได้แกงบาทหนึ่งก็ยา อันนี้สิเป็นหน่อไผ่บ้านเท่าพ่อคน กำลังเกิด สองยอดพี่น้อง สองหน่อพอดี นี่ มันปลูกไว้อยู่แคมป์นาเนาะแคมป์ห้วยนี่ยอด กับยอดมัน มันพอมีได้กินอยู่ก็สิบริซับหรอกพี่น้องฟ้ามันเป็นไม้ ถ้าก็ปลูกสองสามปีถ้าก็ได้สำเร็จต้นมัน พี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้องไข่เขียดตะปาด คอยไปซูนกินนี่ เขียดที่คายาวๆนะพี่น้องแข่งคายาวๆ พอดนไปอันนี้มันไข่ใหม่เนาะดนไปมันสิออกสีเข้มๆกว่านี้จักหน่อย พอไปซูนเอาจะตกใจไปติดมือค่ะ มันหมักขึ้นไข่ตามมันกิ่งไม้ใบไม้เนาะ มาเบิ่งนะไม้ก็เดียวอยู่คันนา คันนาให้ใหญ่อัน ที่ทางเทิงมันเป็นหนองปลาแหละ ปลาผู้ใดพี่น้อง พูนผู้ผู้ผู้ หิวข้าวหิวน้ำเลยพี่น้องเอ้ย บ่ายนะคะสั่น น้ำไม้มันกับมีบ่หลายกอเด้ เขาไปหาอยู่ห้วยก็แล้วคนหาไปก่อนเนี่ยมันก็เลยบ่มี ยอดไงหนึ่งอันนี้ ขึ้นแล้วเนี่ย เล็กน้อยก็ลิ้นน้ำก็จะเอิ้นกินข้าว ให้เพิ่นกินก่อนเลยกินน้ำลังเพิ่นนะข่อย ยอดใหญ่แล้วพี่น้อง หน่อบงกอนี่ยอดมันใหญ่ โอ้ย โอ้ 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 พี่น้องใหญ่หนึ่ง โอ้ โอ้น้ำไม่อีกแล้วบอกแปลกๆ โอ้หน่อไม้อีกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเห็นข่อยหรือบ่เนาะ มันเป็นตะพังห่วยตะพังคันนา โอ้โอ้ ยืนบ่อยู่เกาะบ่อยู่ มันไหล กิน อันนี้ยังเป็นหน่อไม้ขาวยังเป็นหน่อนางดินอยู่ อืม อืมอืม คักคักพี่น้อง สองยอดคน ก็นี่ได้สามอันทุกคน อึ๊บ ทำแกงกับโบเบิร์ดดอกสำนีเนาะ เอาแหนงมันพอมันหนึ่งดินี่ เดี๋ยวพี่น้อง แกงกับสำนีบกี่อันนึงก็อิ่มแล้ว ต้มได้ต้มน้ำน้อยหนึ่งแกงน้ำเลยพี่น้อง ใบยะนางกับบ่ได้ห่อเนาะข้าว ก็เลยเก็บใส่เลยพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะไม้ของเฮาก็โอเคเนาะพี่น้องพอพรคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ จะนอนผัดลงเห็ดเวียกอีกพี่น้องเอ้ยน้ำไม้ก็พอได้ต้มได้แกงอยู่พอพรคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย